ห้า เทคนิคเขียนงานวิจัยให้ได้ตีพิมพ์ เพื่อนๆ นักวิจัยมือใหม่ หรือใครที่กำลังมองหาทริคเด็ดๆ ในการเขียนงานวิจัยให้ปังและได้ตีพิมพ์ เชิญทางนี้เลยจ้า หนึ่ง เลือกหัวข้อที่น่าสนใจและมีคุณค่า เป็นประเด็นที่กำลังอยู่ในกระแส หรือเป็นช่องว่างความรู้ที่ยังไม่มีใครศึกษา รับรองว่าเรื่องของเราจะโดดเด่นน่าติดตาม สอง ค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ งานวิจัยและบทความวิชาการที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างฐานความรู้ที่แน่น และนำมาอ้างอิงในงานเขียนของเราด้วย จะได้ดูมีเนื้อหาสาระน่าเชื่อถือขึ้นเยอะ สาม เขียนให้กระชับ เข้าใจง่าย ลำดับความคิดให้ดี เนื้อหาต่อเนื่องและตรงประเด็น ใช้ภาษาเชิงวิชาการ เลือกคำศัพท์ให้รัดกุม อย่าใช้คำฟุ่มเฟือย แต่อย่าลืมคงสไตล์การเขียนที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา สี่ ตรวจทานและปรับแก้ต้นฉบับอย่างละเอียด ทั้งเนื้อหา รูปแบบ และอ้างอิงตามหลักสากล อาจให้ผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนร่วมงานช่วยอ่านทบทวนและให้ข้อเสนอแนะด้วย เผื่อจะเจอจุดบอดที่เราตกหล่น ห้า เลือกวารสารที่เหมาะสมกับสาขางานวิจัยของเรา ศึกษากฎเกณฑ์การตีพิมพ์ของวารสารนั้นๆ ให้เข้าใจ